สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาพาพี่น้องเข้าป่าค่ะ จะมาเก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะ แล้วก็อันมาเบิ่งเห็ดนำนะจ๊ะ ป่านี่มันจะมีเห็ดมันปูนะคะ อยู่ข้างทางนะจ๊ะเนาะ มาหมดครอบครัวจ้ะ เอากุดเอามันดุดป๊าป๊า ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันนะจ๊ะเนาะ จ้ะพี่น้อง ป๊าด
Plocka blåbär.
พี่น้อง หลายคักจ้า ป๊าด พุ้นนะ หลายแฮง นะ เก็บยุนใบก่อนลูก เดี๋ยวค่อยไปเก็บบัวใบ ยุนใบเยอะแยะเลย เดี๋ยว ป๊าด พี่น้อง ดกมาก ดกมากจ้า อู้ เดี๋ยวติ๊ขอถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะเด้อ
Vad sa du?
ขอถ่ายรูปสวยๆ ก่อนค่ะ
Ja, de tar jordbærna.
Blåbär är god. Och jordbär är goda.
เก็บ เก็บจ้ะ
Plenty there.
Yeah, but it's not so big.
Oh, det er big here.
พี่น้องเก็บไปอันเฮ็ดแยมกะแซ่บจ้ะ ไปเฮ็ดอันนั้นไอศครีมเนาะ เอามันดูดมาม่าซื้อกันเราแกไอศครีม for you นี่จ้ะ <laughs> เด็กน้อยบ่สนใจ เด็กน้อยอยากเล่น แต่แม่ก็ตื่นเต้นจ้ะ หลายโพดเนาะ หม่องที่เคยเก็บทุกปีมัน ปีนี้มันบ่มีจ้ะ บ้าดพี่น้อง ยอน เยอะมากเลยยอน นี่ very nice.
Let's go down inside here.
Yeah, I gonna go down. พี่น้อง ดกคักจ้ะ ที่แรกตอนไปเบิ่งเห็ดแล้วก็สิไปเก็บอันบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปเก็บอันนี้จ้ะ
Nej. Katt. En, to, tre, katt.
ไอ้น้องเพิ่น
Oi.
มันเป็นอันถนนที่เขาเจ้าเฮ็ดไปตัดฟืนไหมคะ ตัดฟืนขายเนาะ พ่อลูก <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ ฮะ สองพ่อลูกเล่นอีหยังกัน
Kanskje hit Sweden.
แม่เก็บคนเดียว พ่อลูกบ่ได้สนใจเลยพี่น้องเอ้ย เอาเก็บไปค่ะ
Ja.
ดกมากๆ ดกมากๆ
Åh, for en luring.
Innifra. Jeg skal prøve å lage innifra.
Åh, for et fast, det var fint.
Hei, igjen.
Jeg gjør det igjen.
Ja. Pappa!
Ja.
Pappa, jeg skal den dag.
Ja, ding dong.
มันดุดหน่อย
<laughs> Test inn.
อืม
Hva jordbær?
กินขนม
Nei. Hvor var det knivet?
Tipper det er mamma finner sopp.
อืม
Men for en het. Se, kanskje jeg vet ikke. Kanskje jeg må helpe mamma å finne sopp.
ไม่
Men så bare langt inn i skogen.
Ja.
อืม
Og så går jordbæra.
หน่วยบางไงนะท่านค่ะ แต่มันเก็บยากแต่พี่น้องมันก็แสบนะคะ เห็นก็อยากเก็บเพิ่นเนาะ มันหวานมันหอมจ้ะ
Anders? Klar. Anders klar. Prøv å treffe treet.
หุ่นทางพุ่นพี่น้อง
Bomma.
เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างนะจ๊ะ
Mamma kommer jo.
นะคะเดี๋ยวพาพี่น้องย่าง ข้างหน้าก็อาจจะมีอีกเนาะจ๊ะเนาะ เป็นไงไปแล้วก็เล็กน้อยจ้ะ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยพี่น้องเห็นตีบ่พี่น้องเอ้ย ไปค่ะ ไปเก็บ อันนี้ต่อ อันนี้ก็เป็นปลาราสเบอร์รี่ได้จ้ะ เต็มไปหมดเลย พอลูกไปแล้วจ้ะ สตรอเบอรี่จ้ะกำลังสิสุกพี่น้อง
Blueberry.
เอ้ยว่าผิด <laughs> บลูเบอรี่ <laughs> ว้าวผิด
They're not sweet yet.
คิดว่า ร
Real.
ออีก1 อาทิตย์ one week baby เก็บให้เล็กน้อย ฮะ ปีนี้ผลไม้ดกเลยจ้ะบลูเบอรี่ดก ราสเบอร์รี่กำลังสิออกดอกออกหน่วยจ้ะ
På.
เนี่ย
Få tenke på.
พี่น้องเห็ดอะไรนี่อุ้ย
What heter den nå?
<laughs> ยอนเห็ดเพิงเห็ด เพิง
I don't know.
กรุบกรุบ
You must look on there.
เห็ดเพิงพี่น้อง <laughs> ยอนเห็ดเพิงอีหลี เห็ดเพิงจริงๆนะ
Mamma fant det.
Kan jeg?
พี่น้องเห็ดเพิงแต่ว่าขา ยอน
Mamma, kan jeg det?
ยอนลุกลุกครับเนี่ยยอนลุก
Huh. Oh, very long car.
เนี่ย เนี่ย
Man, det stein away.
พี่น้องจ๊ะเบิ้งเบิ้ง
Hei, bror.
โอ้ยโอ้
Mamma Canada.
ขาขาโอ้
Oh,
ย
lekker!
ขา อุ้ยเอามัน
Ja, det er mott.
อ๋อหมด อุ้ยพี่น้อง ตัดอันนี้ไว้ก่อนจ้ะยังไม่อย่าเพิ่งจับมาม่าอันนี้ออกก่อน
Må skjære av, vet du.
นี่
Dette er fall dirt.
อย่าค่ะเอา อุ้ยดีใจดีใจตื่นเต้น ดอกแรกแหกมัน
First this year.
อย่า ขนาดอันนั้นแห้งๆนั่นเลยจ้ะแต่ว่าถ้าเนี่ยอยากซืนเนี่ยจักหน่อยอยากมีฝนจะตกจักหน่อยจ้ะ อุ้ย ตื่นเต้นอีกแล้ว
Så det mener vi kan gå tilbake?
ชอบ อ่ะเอาอะไรถือมันดูถือ
Å,
มันดูถือ
holder jeg meg der?
ถือป๊าป๊าทาบินนะ ฮะ
Det så.
ถือเอาฟีน เอาถือเอาเลยเอาโชว์ป๊าป๊าโชว์ป๊าป๊า ชิมีละ
Wow.
เฮ้ย <laughs> ฟีน โอ้เย่เอาใส่เอาใส่ เอาใส่ลูก เย่ พี่น้องอันนี้เฮ็ดอันนี้ค่ะ เฮ็ดอะไรนะเฮ็ดหัวใจเนี่ยเคยว่ายังไงนะ
Call it eseløre.
อย่าเก็บเลยลูกเก็บนู่นเยอะๆเลยนู่นนู่น เก็บ
But huma
อย่า
about?
เดี๋ยวค่ะเต็มอยู่ดอกนิดหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะดอกนิดหน่อยเพิ่นเต็มอยู่อันเก็บเลย เก็บอีก คล้ายๆหูหนูจ้ะ อันเฮ็ดยังก็เฮ็ดหัวใจเนาะ นี่ค่ะเต็มอยู่ย้อน ดอกเล็กๆเยอะเลย
Nei, kanskje det er eseløre.
เนี่ยเซมไอเทคลาเซีย
Nei. Nei, det her er
เซมไอเทคลาเซียนะแม่เซมมิโกฮิ
det er en slags morkel.
ยะยะ ยะ
Høstmorkel eller noe sånt.
นะสมัยไอบุเกอีคุย
Ja, det er en morkel.
ยะมันโดดเก่ง เก็บไปลูก
Morkel, ja.
ดอกเล็กๆเต็มเลยก็ต้องออกจ้ะ
Ja, men det er mørk.
โอโซ
Mørk.
แฮปสีน้ำตาลด้วยสี
Det kan være bispelue eller mørk høstmorkel.
ขาวๆ
Bispelue, kanskje. Jeg må se.
เนี่ย ชวนไหนเยอะๆเลย
Kanskje det er bispelue der.
ที่เก็บปีที่แล้วจ้ะ ได้แล้วมันสิไข่รสชาติไข่เห็ดหูหนู อร่อยปะ มีอีกไหมป้าป๋าดูอีกสิ หอมจะหอม มนุษย์ดูสิดูสีดำให้มาม่าสิ เห็นบ่ เห็นเห็ดสีดำไหม กำลังออกเลยจ้ะ
Hva?
เห็ดหลังอานจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ตีจำซื้อผิดนะจ๊ะอันนี้เห็ดหลังอานจ้ะ กำลังออกค่ะหุ่นดอกหน่อยเต็มอยู่พูนหุ่นยอด ไปซิมา เนี่ยบัง นี่ค่ะ บังแดดมี เฮ้ยพี่น้องมันจะเป็นอันอานอย่างสีได้จ้ะเด้อมันจะมาขึ้นนี่นะคะช่วง ข้างถนนเนี่ยแหละนี่หินเนี่ยเนาะ นี่จ้ะ ที่พออีก ดอกยังน้อยอยู่จ้ะ ดอกหนึ่ง มันเบิ่งบ่ยากหรอกจ้ะพี่น้องเบิ่งง่ายๆจ้ะ ปีนั้นที่ตีมาโอ้ยหลายคัก แต่ว่าปีนี้น้ำมันยังแห้งอยู่จ้ะถ้าฝนตกใส่ก็สิได้คือกันจ้ะ <laughs> คุณยายสิพาเบิ่งอันลักกี้
You have some. If you're lucky, you have see.
ถ้ามันมีสีมันสิลักกี้แล้วว่ะ <laughs> โอ้ย มันก็คือกันหมดเนาะเฮ็ดได้สิหาใช่ที่ไหน for give for me ที่ไหน บ่ แม่น
I have two together.
โอ้
I think it's see here. This one's there together.
เนี่ย สมัครจะมี3ใบค่ะถ้าหา4ใบเจอเขาสิโชคดีคุณยายว่า
Sometimes they have four.
น้อง ที่พ่อเฮ็ดเพิงแม่นบ่นั่นพี่น้องสองดอกนั่นจ้ะ หาเห็ดมันปูเอ้ยมาบ่เจอ เห็ดเพิงแม่นบ่พี่น้อง นี่นี่นี่โอ้ยเห็ดเพิงหยังนี่เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วเห็ดเพิงขาลาย โอ้สองดอก บ่เหลือจ้ะ แก่แดดเลย เห็ดมันปู น้อยๆตอนนี้น้อย เพิ่นใหญ่มองออกจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็สิบ่พอเนาะ น้อยก็เอาจ้ะเอาใส่หมกมัน เอาไปใส่หมกมันอยู่บ้าน นี่ค่ะ นึกว่าจะไม่เจอห้ามีหมูมันอยู่ค่ะ เล็กน้อยก็พอใหญ่เหลืองอยู่หันจ้ะ <laughs> โอ้ พะเยาดู นะ อันนั้นมองข้าเจ้าเฮ็ดไว้ท้ายยิงอันตัวกวางหมูจ้ะให้หน่อยขึ้นไปนั่งเล่น แล้วลูกป้ากลับบ้านกัน ไม่มีละ ปลาแห้งปลาแห้ง I have little bit kantarell Oh, I see. Yeah, I see more
Mamma!
group but them own.
Mamma, hvorfor må vi gå nå, da?
ป้าไปไหนวิ
Skal vi gå ned til biler.
จ้าพี่น้องเขาจะกลับบ้านกันละค่ะค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะงั้นมันดุดหน่อยยางกินสตรอเบอรี่กับอันนั้นบลูเบอรี่จ้ะไปค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะได้มาอยู่เดี๋ยวค่ะได้เพาะปนอยู่นะคะเนาะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอามันดูบ๊ายบายลูก บ๊ายบายคุณลุงป้าด้วยบ๊ายบาย
Goodbye.
บ๊ายบายค่ะ